อย่าพูดว่าลูกทำได้ เพราะนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ลูกทำไม่ได้ก็ได้ หลาย ๆ ครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมีคำพูดเนาะที่อาจจะไปทำให้ลูกรู้สึกแบบกดดันนะคะ หรือว่าไม่เป็นตัวเองหรือไม่กล้าที่จะทำอะไรเนี่ยไปโดยที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้ตัวนะคะ อย่างเช่นคำพูดที่ว่าพ่อกับแม่เชื่อว่าลูกทำได้ คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะ วินาทีนั้นที่เราพูดคำนี้ออกไปค่ะ ลูกของเราจะรู้สึกว่ามันมีภาระหนึ่งอันนะคะ ที่เขาจะต้องรับมา แล้วทำให้เขารู้สึกกดดัน บางครั้งเขาอาจจะตัดสินใจไม่เลือกที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเลย เพราะเขากลัวว่าจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะได้ลูกหนึ่งคนที่ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาลองสิ่งใหม่ ๆ เปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะชวนให้คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนคำพูดนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าลูกทำได้นะคะ ให้เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะเป็นกำลังใจและคอยอยู่ข้างๆลูกๆเสมอนะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงก็ตาม การพูดแบบนี้นะคะ จะทำให้เขารู้สึก สบายขึ้นค่ะ ในการที่เขาจะลุกขึ้นมาทำอะไร เพราะว่าเขาเชื่อว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่จะคอยอยู่ข้างๆเขาไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอะไรก็ตาม เขาจะกล้าทำในสิ่งที่จริงๆเขาอยากทำแต่เขากลัวที่จะลอง เพราะว่าเขากลัวความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น การที่คุณพ่อคุณแม่พูดแบบนี้คือการให้พื้นที่กับเขานะคะ ในการที่เขาสามารถทำมันพลาดก็ได้ ทำมันสำเร็จก็ได้ ไม่เป็นไรเลย คุณพ่อคุณแม่จะคอยอยู่ข้างๆเขานั่นเองค่ะ จริงๆแล้วจะยังมีเทคนิคและวิธีการอีกเยอะแยะเลยนะคะ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรรู้ค่ะ เราได้รวบรวมเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะ ไว้ในคอร์ส Discovering Your Child's Hidden Talent นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎี และได้ทดลองปฏิบัติจริงผ่านเวิร์กช็อปนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะค้นพบศักยภาพของลูกที่แท้จริงค่ะ มาเจอกับเจนได้ที่ FutureSkill ค่ะ